ผมก็เชื่อว่าปีนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นปีที่ ไม่น่าจะแย่มากของ UAC นะไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ในเรื่องของ bottom line เนี่ยแล้วก็ break record นะครับผมก็หวังว่าไตรมาส 2 3 4เนี่ยเราจะพยายามรักษาระดับนี้ให้ได้ ในยุคโควิดเนี่ยจริงๆทุกคนอันนี้ผมว่าถือตำราคล้ายๆกันนะก็พยายามจะถือเงินสดให้เยอะนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นก็ชะลอการใช้นะครับชะลอการลงทุนนะครับชะลอแผนงานลงทุนที่ยังไม่จำเป็นแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
แล้วก็พยายาม ขายของก็ต้องพยายามเก็บเงินให้ได้นะครับก็
อืม
เจอลูกค้าให้มากขึ้นถึงแม้ว่าโควิดจะเจอไม่ได้ก็ต้องพยายามติดต่อประสานงาน นะครับแล้วก็ผมว่าลูกค้าในกลุ่มของ
ครับ
UAC ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มธุรกิจหลักๆของประเทศนะฮะกลุ่มปตท.กลุ่มปูนซีเมนต์ไทยกลุ่มไฟฟ้าโรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะฮะก็ลูกค้าก็ยังแข็งแรงมาก
อืม ครับ
นะครับเราก็ไม่ค่อยเรามีปัญหาหนี้เสียอะไรเงี้ยค่อนข้างน้อยนะครับลูกค้าก็ ยังสนับสนุนกันดี
อืม อืม
ตอนนี้เป็นจุดหลักแล้วก็ประเด็นสำคัญคือสภาพคล่อง วันนี้เองเนี่ยธุรกิจ
ครับ
UAC เนี่ยจริงๆเด็ดต่อ equity เราไม่เยอะนะฮะของ UAC เองเรา DE เราแค่ 0.7 กว่าๆแต่ทั้งกลุ่มอาจจะประมาณ 1.3 ประมาณนั้นนะฮะ
ครับครับ
นะ DE เราไม่ได้เยอะแล้วเราก็ค่อนข้างระมัดระวัง นะครับเราจะมีเรื่องหุ้นกู้ซึ่งเราต้องหุ้นกู้เรา400ล้านจะครบดิวในเดือนมิถุนาเนี่ยเราก็เตรียมเงินก็คือหุ้นกู้เรียบร้อย400 ล้านเราคิดว่าเราไม่มีปัญหาเป้าหมาย
ครับ อืม อา
5,000 ล้านก็ยังตามเดิมนะครับเราก็พยายามจะเพิ่มยอดขายเราให้ขึ้นไปถึงระดับ 5,000 ล้านให้ได้ในอีก 3-4 ปีข้างหน้านะครับในขณะเดียวกันเนี่ยแผนการลงทุนจากที่วางไว้วันนี้เนี่ยเรายังมีโครงการโรงไฟฟ้าควิกวินที่จังหวัดขอนแก่นรอเข้าซึ่งถ้าโครงการรัฐบาลเปิดรับซื้อเนี่ยผมคิดว่าโครงการนี้คงเข้าได้เรียบร้อยเพราะว่าเรามีความพร้อมนะพร้อมจ่ายไฟได้ถ้ามิถุนายนนี้รัฐบาลเปิดโครงการนี้น่าจะเดินหน้าได้แล้วก็จ่ายไฟได้น่าจะเป็นภายใน Q3 ของปีนี้
ครับ
โครงการที่2ที่ UAC เราได้ตั้งใจแล้วก็เราได้รับอนุมัติให้ทำแล้วนะครับก็คือโครงการบริหารจัดการขยะที่นครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งวันนี้เราก็วางศิลาฤกษ์ไปแล้วแล้วก็อยู่ในแผนงานของเฟสหนึ่ง
อืม
ทำเรื่องของเครื่องคัดแยกขยะนะครับซึ่งน่าจะเสร็จประมาณต้น
ครับ
Q4 แล้วพอเราทดลองเดินเครื่องเรียบร้อยเราก็จะเริ่มเฟส2ก็คือการทำพวกโรงไฟฟ้า
อือฮึ
จากขยะนะครับ
ครับ
ก็น่าจะเสร็จประมาณปลายปีหน้าหรือไม่ก็ต้นปี2565 2565ถูกแล้วครับถูกแล้วนะฮะ
อืม อาครับ
ก็ประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นแผนงานลงทุนที่ตอนนี้ UAC มีข้อสรุปชัดเจน ส่วนโครงการที่ศึกษาอยู่ใน
อืม
pipeline จริงๆมีหลายโครงการนะครับแล้วก็ก่อนโควิดตั้งใจว่าจะ
ครับ
น่าจะมีโครงการที่จะลงทุนเพิ่มเติมในประเทศ CLMV ตอนนี้ก็อาจจะต้องชะลอรอดูนิดนึงรอดูสภาพของโควิดใน
อืม ครับ
Q2 เนี่ยและสภาพเศรษฐกิจในประเทศไทยแล้วก็เพื่อนบ้านจะเป็นยังไง
อือฮึ
นะครับเราก็
อืมครับครับครับ
ยังไม่จำเป็นต้องรีบนะครับเราก็
อืม
ยังรอได้ในส่วนนี้แต่
อืม
อันที่สามอันที่ผมพูดไปแล้วเรื่อง JMV อันที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของโครงการไฟฟ้าชุมชนที่รัฐบาลจะเปิดออกมานะครับ700
ครับ อืม
เมกะวัตต์เนี่ยนะครับเฟสแรกเนี่ยเราเชื่อว่าเราน่าจะเข้าได้แล้วก็มีเฟสที่เป็นเฟสปกติเนี่ยเราก็เตรียมโครงการไว้ประมาณ
ครับ
5 ถึง 10 แห่งนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราไปยื่นข้อเสนอแล้วจะได้รับการพิจารณาเท่าไหร่นะฮะก็อันนั้นเราก็เตรียมไว้แล้วก็เป็นแผนการที่เราจะต้องลงถ้าได้ก็ลงทุนต่อเนื่องไปอีก
อืม อ่าครับ
2-3 ปี นะครับ
อืมครับครับต้องใช้เงินลงทุนเยอะไหมครับพี่สำหรับตัวแต่ละโปรเจกต์ที่เราเตรียมการไว้ตรงนี้
ครับ โครงการขอนแก่นตอนนี้เราลงทุนไปเกือบหมดแล้วไม่ได้ใช้เงินอะไรเยอะนะครับที่ประเทศลาวเนี่ย
ครับ
เราประมาณการว่าเงินลงทุนโดยรวมทั้งโครงการประมาณ30ล้านเหรียญแต่ว่า UAC ถือ 50% นะก็มี partner มาช่วยแล้วก็คงจะได้
ครับ
มีสถาบันการเงินอะไรเข้ามาช่วย
อืม
นะครับก็อันนั้น30ล้านเหรียญแล้วก็โรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยโรงหนึ่ง3เมกะวัตต์เนี่ยต้องใช้เงินลงทุนประมาณ300ล้าน
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับก็ถ้าสมมติ UAC ได้มาสัก5ที่15เมกะวัตต์ก็อาจจะต้องมีเงินลงทุนประมาณ 1,500 ล้านนะครับก็จะเป็นส่วนของทุนกับส่วนของ เงินจากสถาบันการเงิน นะครับส่วนของทุนเองเนี่ยจริงๆวันนี้เราก็มีสภาพคล่องอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่า
ครับ อืมฮึ
เราคืนหุ้นกู้ได้แล้วก็ ผู้ถือหุ้นก็อนุมัติให้เรามีวงเงินในการออกหุ้นกู้เพิ่มเติมได้อีก 2,000 ล้านซึ่งถ้าอันนี้มีความจำเป็นในอนาคตเราค่อยไปพิจารณากัน
ครับ
นะครับ
อืมครับครับครับ
แล้วก็ผมก็ยังเชื่อว่าตลาดตราสารหนี้นะฮะเงินเนี่ยยังไงก็ยังต้อง เข้ามาในเมืองไทยอ่ะเพราะประเทศไทยมีความแข็งแรงหลายๆเรื่องโควิดแล้วก็ดูแลกันดีมาก
อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวการที่ฟื้นเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมาเร็วแล้วก็ผมยังเชื่อว่าเงินที่ทุกคนถือเงินสดอยู่สุดท้ายก็ต้องวิ่งกลับไปตลาดตราสารหนี้ต่างๆนะครับ
ครับ อืมฮึ อืม
อีกสักปลายไตรมาส 3อะไรเงี้ยผมว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นในธุรกิจทางด้านภาคการผลิต ไม่ว่าจะเป็นโรงงานทางด้านปิโตรเคมีโรงไฟฟ้าพลังงาน
อืมฮึครับ
นะหรือการบริโภคภายในประเทศเนี่ยถ้าหลังจากเดือนนี้รัฐบาลคลายล็อกแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยน่าจะมีการบริโภคสินค้าและบริการภายในประเทศเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็จะส่งผลดีให้กับอุตสาหกรรมภายในประเทศ
อืม
ถ้าคนชอบถามเรื่อง New Normal ผมคิดว่า New Normal เนี่ยในเรื่องของภาคการผลิตเนี่ยน่าจะยัง
<laughs> ครับ อืม
น่าจะกลับมาได้โชคดีที่ UAC เนี่ยเราอาจจะอยู่ในฝั่งของการเป็นอุตสาหกรรมการผลิตแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมพลังงานเราอาจ
ครับ
จะกระทบก็กระทบนะครับแต่ว่าอาจจะกระทบน้อยหน่อย
อืม